อือหือ
Ischa, was machst du?
ลูก
Das Sabber läuft schon.
สวัสดีค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนมากิน icecream กันนะจ๊ะ ฮัลโหลเจมี่เลย สวัสดีครับเจมี่ เจมี่จะกิน icecream เหรอลูก ดันมาแล้วจ้า icecream เนาะโอ้เจมี่ก็สิกินน้ำได้บัดเทนี่ <laughs> เจมี่ก็จะกินด้วยเหรอลูก
Das Sabber läuft schon. Alles nass unter.
Was hast du für ein Eis?
Banane und Heidelbeer.
เจมี่ก็จะกินด้วยกับป๊าป๊าอร่อยไหมลูก ตัวอะไรนั้น มึงจ้ะได้เยอะมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยกินตลก อร่อยไหมคะลูก
Ja.
<laughs> อร่อยค่ะ เอ๊ะอันนั้นอะไรอะลูก
Vanille.
วันนี้ล่ะ แล้วก็อะไรคะ สตรอเบอรี่เหรอ
Nein, Nein, nicht sage Mama.
<laughs> ให้มามาพูดภาษาไทยหน่อยสิ
Vanilla
แล้วก็อะไรคะ
und Himbeer. Mama, nicht sage.
อ่ะ <laughs> นั่งไปอย่างไรบอกไทยจะนั่งฟังบนเรื่อง <laughs> โอ้อื้อหือของลูก
Mama, guck Mama.
อืม
Guck meine Biene halte.
แกชามานี่สิ มาล่มสิ มาล่มเร็ว มันร้อน มานี่ มาหามามา ดูปากคุณเจมี่ หมวกป๊าป๊าก็จะบังทีนี้นะ แสบบลูกหลา โอ้ย เอาพ่อก็จะกินเอา อีป๊าป๊า ไม่ให้กินเยอะป๊าป๊า นี่โซฟี ไม่ให้กินเยอะ ดูปากเธอนั้น อร่อยไหม ป๊าป๊าไม่ให้กินเยอะนะ นี่โซฟี
Genug. Genug.
Das war ein Boot.
อะไรคะ
Dann müssen wir sauber machen.
อะไรลูก
Warte, dann müssen wir gleich sauber machen.